ตอนที่อุทาหรณ์ของคนหัวร้อนกันหน่อยค่ะ เพราะว่ามีการขับรถกระทบกระทั่งกันบนถนนนะคะ สุดท้ายไม่มีใครยอมใครงานนี้มีแต่คนเจ็บตัวค่ะ เนี่ยคุณดูสิ
อื้อฮือ
ฝนก็ตก
อืม
แต่ไม่ได้ทำให้ความรุ่มร้อนในใจมันเย็นลงได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ทั้งคู่
ค่ะ
คันหนึ่งเป็นรถหกล้อ
อืม
อีกคันหนึ่งเป็นรถพ่วง
โอ้โฮ
ปะทะกัน แล้วไม่ได้มามือเปล่านะคะ
ค่ะ
นี่ถือเหล็กมา คนขับรถหกล้อถือเหล็ก
เออ
ส่วนคนขับรถพ่วงถือมีด
คือคนถือเหล็กอะ ถือเหล็กบุกไปก่อนนะ แต่พอเจอมีดถอยเลย
ใช่
เหล็กสู้มีดไม่ได้
อะแต่ดิฉันว่าก็น่ากลัวทั้งสองอย่างแหละ
โอ๊ย
ทั้งเหล็กทั้งมีดอะนะคะ
ค่ะ เออ
ห้ำหั่นกันกลางสายฝนแบบเนี้ยยอมเปียกฝนเพราะความหัวร้อน
อืม
สุดท้ายจบไม่สวยค่ะ เพราะอะไรคนขับรถหกล้อถูกฟันที่นิ้วกลางกับนิ้วนาง
อุ๊ย
เห็นไหมคุณนี่
นี่ ๆ ๆ ๆ นิ้วชี้กับนิ้วกลางที่พันเอาไว้เนี่ย ก็คือโดนมีดใช่ไหม?
ใช่ค่ะ เย็บไป ยี่สิบเจ็ด เข็ม โอ้น่ากลัว ส่วนคนขับรถพ่วง เห็นไหม นี่ หัวแตก โดนฟาดด้วยท่อนเหล็กค่ะ
อ๋อ คนนี้โดนเหล็กเลยแค่หัวแตก อีกคนโดนมีดเลยต้องเย็บไง
ใช่ ก็บาดลึกไง
อืม
อ่า คนที่โดนท่อนเหล็กเนี่ย เย็บไปสามเข็ม
อืม
สุดท้ายเจ็บตัวทั้งคู่ สอบสวนทราบว่าคนขับรถพ่วงค่ะกำลังไปรับถ่านหินที่อำเภอพระนครหลวง แต่รถหกล้อเนี่ยขับเร็วแล้วก็แซง เลยทำให้น้ำกระเด็นเข้าหน้ากระจกรถพ่วง
อืม
ก็เลยต้องเบรกกระทันหันไง เพราะว่ามองทางไม่เห็น
ค่ะ
ขับเร็วว่ะ
เออ
น้ำกระเด็นใส่หน้ารถเรา เฮ้ย คุณทำแบบนี้ได้ยังไง โกรธ ก็เลยหัวร้อน ขับตามค่ะ ตามไปด่าทอ จากนั้นคนขับรถหกล้อก็เลยขับปาดหน้าตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นกันนะนะ ก่อนที่จะไปจอดกันกลางถนนแบบนี้
อืม นี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมจังหวะเนี้ย
ๆ เออ
แล้วก็ลงมาก่อเหตุทำร้ายกันอย่างดุเดือดค่ะ
อืม
ต่างคนต่างมีอาวุธ
อืม
จนสุดท้ายก็จบด้วยความเจ็บตัวทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
มาปาดตั้งแต่แก้มอ่ะ ตั้งแต่แก้มมาล้านตั้งแต่แก้มไปแล้วครับ ปางหน้าผมก็ชนชนพวกก็ถือเหล็กมาลงมาผมยังไม่ลงจากรถเลยเขาปาดขาผม ปาดขาผมแล้วผมก็เลย มีดมีดป้องกันตัวไป
ไปถามว่าเอาทำไมต้องตบด้วย ผมจะไปถามเขาไงแต่เขาลงมากับมีดด้วย ผมก็ถือเหล็กไปป้องกันตัวผมนี่แหละ พอเขาวิ่งใส่เขา เหวี่ยงมีดมาแล้วผมก็ถอยหลัง คือคือเหวี่ยงเหวี่ยงเหล็กกันตัวเองไว้ก่อน
ตำรวจสภ.บางปะอินก็แจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายนะคะฐานร่วมกันสมัครใจทะเลาะวิวาทส่วนคนขับรถหกล้อเดี๋ยวต้องถูกแจ้งอีกข้อหาหนึ่งก็คือขับรถประมาทหวาดเสียวทำให้ผู้อื่นเสียหายด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ